ปลาอะไรลงมาครับพี่ โอ้ ปลาตรงนี้ ลงมาปลาสลิด เป็นปลาน้ำจืดปลาสลิดเนี่ยอุปกรณ์ จับปลาของชาวบ้านนะครับแล้วก็ขอดูปลาหน่อย โอ้อันนี้ปลาน้ำจืดนะนี่ มาแล้ว
อันนี้ปลาสลิดนี่
อันนี้ปลาสลิดเนาะ ตัวใหญ่ปลาสลิด
อืม
มันลงมาจากคลองอะเนาะ
อืม
เฮ้ยนี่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 โอ้ยจับไม่ทันจับไม่ทันจับไม่ทันนะพี่อยู่เนี่ย สนุกครับสนุกถ้ามันมาถึงตรงไอ้ริมทะเลเนี่ยมันจะช็อกน้ำแล้วมันจะลอยโอ้เดี๋ยวพี่เดี๋ยววิ่งอยู่นี่วิ่งอยู่นี่วิ่งอยู่นี่ ไม่ทันไม่ทัน โอ้มันมาแบบวิ่งจูดมาเลยนะหอยเชอรี่น้ำเค็มนะครับนี่ริมทะเลหาดแม่ลำพึงเอาจับไปดิจับไปดินี่ครับ
ยังไม่ตายเลยอ่ะ
หอยเชอรี่หอยเชอรี่ลงมาทะเลนะครับตอนนี้โอ้นี่กระชังใหญ่ ขอดูปลาหน่อยครับ โอ้ปลากระดี
กระดี
โอ้ ปลาน้ำจืด มันลงมาจากคลองนะโอ้ไปล่วงไปล่วงล่วง สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ริมหาดแม่ลำพึงนะครับผมในยามฤดูฝนช่วงนี้นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สะพานนะครับผมระบายน้ำลงสู่ทะเลนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวครับขอดูบรรยากาศริมหาดแม่ลำพึงนะครับผม ที่สำคัญเลยนะครับวันนี้ก็คือ นะครับช่วงฤดูฝนแล้วก็เหมือน คลองระบายน้ำลงสู่ทะเลนะครับจะมีปลาน้ำจืดลงมาที่ทะเลแล้วก็ มี ชาวบ้านนะครับผมไล่จับปลากันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆดูนะครับว่า เขาจับปลาอะไรกันนะครับข้างล่างจะเป็น คลองระบายน้ำเป็นคลองระบายน้ำจืด ลงสู่ทะเลนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ฤดูฝน ค่อนข้างที่จะ มีปลาน้ำจืดนะครับทะลักลงสู่ทะเลแล้วก็มันจะน็อกน้ำ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขามันมีปลาอะไรลงมา นี่เป็นอุปกรณ์ จับปลาของชาวบ้านนะครับ ดูครับน้ำเชี่ยวค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นตัวปลานะครับลงจากสะพานมาละ บรรยากาศจับปลาอย่างสนุกสนานนะครับ นะครับมันจะมาน็อกน้ำอยู่ บริเวณชายฝั่งทะเลหาดแม่ลำพึงนะครับ โอ้ ปลาอะไรลงมาครับพี่ นะครับ อ๋อ โอ้ โอ้นี่ครับ ปลาตรงนี้ ลงมา มันเป็นปลาสลิด ปลาสลิด เป็นปลาน้ำจืดปลาสลิดนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มันมาน็อกน้ำไงมันมาดิ้นอยู่นี่ไง นี่ นะครับดูพี่เขาจับปลากัน นะครับเนี่ยบรรยากาศ จ้องหาปลาจ้องจับปลา โอ้นี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ไหนพี่มันเป็นปลาน้ำจืดไหลมาใช่ไหม ไหนครับพี่ขอดูหน่อยอันนี้เป็นโอ้ปลากระดี
ปลากระดี
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะเนี่ย เนี่ยครับ เหมือนฤดูฝนแล้วมันไหลมาเนาะแล้วมันก็มาน็อกน้ำใช่ไหมพี่ โอ้ นี่จ้องตักกันเลย เดี๋ยวพี่สวัสดีครับเดี๋ยวขอดูปลาหน่อย โอ้อันนี้ปลาน้ำจืดนะนี่
อืม ปลาจิ้งหรีด
ปลากระดี โอ้
ปลากระเดิด
ปลากระเดิดปลากระดีนะ
อืมปลากระเดิด
ขอจับดูหน่อย นี่เลยโอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปทอดเนาะเงี้ยเนาะ
อืม
มันมาแล้วมันน็อกน้ำใช่ไหม
เมื่อวานก็มาถุงนี่แหละ
โอ้ยิ่งฝนตกหนักยิ่งได้เยอะเนาะ
แมน
โอ้ นี่ครับไล่มา <laughs> มันน็อกน้ำ แต่ยังมองไม่เห็นเลย ไหนครับไหนไหนดูปลาหน่อย โอ้ตัวใหญ่มากเลย โอ้ มันลงมาเรื่อยๆใช่ไหม โอ้ ยังเหมือนแบบว่าฝนตกหนักๆแล้วน้ำมันไหลตามคลองมาเยอะๆเนาะ แล้วเหมือนแบบปลามันหลงมาเนาะพูดถึงกันเนาะ โอ้ มาแล้ว
อันนี้ปลาสลิดนี่
อันนี้ปลาสลิดเนาะ ตัวใหญ่ปลาสลิด
อืม
มันลงมาจากคลองอะเนาะ
อืมข้างบนน่ะมันเป็นฟองมา
เออ
มันเป็นน้ำจืดลงมาน่ะ
ครับเป็นน้ำจืดลงมาแล้วมันเหมือนดัน โอ้ นี่ครับเป็น
ขนาด เขาไม่มีอาวุธนั่นน่ะ
เขาไล่จับเอา <laughs> แต่พอน้ำจืดมันลงอะเนาะเป็นน้ำก่อยแถวเนี้ยแล้วปลามันก็มาลงทะเลแล้วมันนอกกันเนาะ
เออ มันนะบางตัวมันจะ
อืม เหมือน <laughs> มันเหมือนช็อกเลยไหม <laughs> เนี่ยครับน้ำ
น้ำจืดแล้ว
ปลาน้ำจืดมาโดนน้ำเค็มครับ นี่ ก็มีทั้งหว่านแหแล้วก็ ตักเอานะครับ โอ้ดูยากครับดูยากโอ้นี่ครับบรรยากาศสนุกสนาน เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผม ในช่วงฤดูกาล หน้าฝนนะครับ เฮ้ยนี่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 โอ้ยจับไม่ทันจับไม่ทันจับไม่ทันนะพี่อยู่เนี่ย สนุกครับสนุก พอเราจับไม่ทันมันลงน้ำทะเลปุ๊บเดี๋ยวมันก็ช็อก นี่ครับ ถ้ามันมาถึงตรงนี้นะถ้ามันมาถึงตรงไอ้ริมทะเลเนี่ยมันจะช็อกน้ำแล้วมันจะลอย เรายิ่ง ฝนตกเยอะๆยิ่งเยอะครับปลายิ่งลงมาเยอะ ได้ทั้งปลาช่อนปลานิลเลย แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นพวกปลาสลิดปลากระดี ยังไม่เจอปลาใหญ่นะครับตอนนี้ ยิ่งฝนลงน้ำหลากเยอะๆก็น่าจะ ลงปลาลงมาเยอะนะครับ แต่ถ้ามองนี่นะโอ้เดี๋ยวพี่เดี๋ยววิ่งอยู่นี่วิ่งอยู่นี่วิ่งอยู่นี่ <laughs> ไม่ทันไม่ทัน <laughs> โอ้มันมาแบบวิ่งจูดมาเลยนะ <laughs> โอ้ นะครับบรรยากาศ หากินแบบวิถีบ้านๆ วันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับวันนี้ มาเชียร์อย่างเดียวมาเชียร์อย่างเดียว นี่ครับ ว่าทำบ้านๆวิถีบ้านๆหากินหาอยู่ตามฤดูกาล โอ้นี่กระชังใหญ่ ขอดูปลาหน่อยครับ โอ้ ผมก็เป็นปลาชนิดเดียวกันเยอะๆเลยนะเนาะ โอ้ ปลากระดี
กะดี
โอ้ ปลาน้ำจืด มันลงมาจากคลองนะโอ้ไปล่วงไปล่วงล่วงเดี๋ยว นี่เลย นี่ได้เยอะนะ สุดยอดสุดยอด เมื่อกี้ตอนที่ไปดูที่พี่เขาอยู่ตรงนู้นอะ เหมือนปลามันจะวิ่งลงมาจูดเลยแล้วทีนี้พอมาเจอน้ำเค็มมานะ
นี่ไง
แล้วมันก็จะวิ่งวน แล้วก็ถ้าจะหลุดไปตรงทะเลปุ๊บมันจะน็อกเลยมันจะดิ้นแบบ
อันนี้ยังเป็นน้ำจืดอยู่เหรอ
อันนี้มันคล้ายๆ
น้ำก่อย
น้ำก่อยน้ำจืดนั่นแหละ ที่ลงมาจากนี่คือ ถ้าปกติมันจะเป็นแบบลักษณะของน้ำทะเล ดันขึ้นแล้วก็ยุบลงนะเป็นน้ำก่อยในช่วงฤดูกาลปกติแต่ว่าตอนนี้ก็คือน้ำจืดดันมาเต็มที่เลยตอนนี้ แล้วก็ปลามันก็ลงมา เหมือนปลามันคิดว่าเป็นคลองน้ำจืดเนี่ยแล้วพอมาเจอทะเลปุ๊บเนี่ยช็อกเลยนี่ แต่พี่เขาจับสนุกมากเลยได้เยอะได้เยอะ มันก็มีสลับปลาเล็กปลาใหญ่ลงมาเรื่อยนะเรายิ่งถ้าฝนตกหนักยิ่งน้ำลงมาเยอะปลาก็จะลงเยอะ นี่เห็นไหม หอยเชอรี่น้ำเค็มนะครับนี่ริมทะเลหาดแม่รำพึงเอาจับไปดิจับไปดิ
ยังไม่ตายเลย
นี่ครับ หอยเชอรี่หอยเชอรี่ลงมาทะเลนะครับตอนนี้ ปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยครับอันนี้เป็นหอยน้ำจืดหอยเชอรี่ นี่ลงมาทะเลถ้ามันขึ้นไม่รอดก็ตายเอาดูดิ <laughs> เนี่ยหอยเชอรี่
น่าจะตายเห็นหลายตัวอยู่
เดี๋ยวประมาณนี้ครับผมเดินทางกลับครับก็แวะมาเที่ยวริมทะเล นะครับก็เห็นกิจกรรมชาวบ้านนะครับผมตามฤดูกาลตามธรรมชาติ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้คลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับผม